ตัวนี้
อืม
เอามาแม่อันนั้นน่ะค่อยเอาไปทิ้งข้างล่าง
นี่นะคะโอ้ ของไหว้นะคะไหว้เรียบร้อยแล้วเนาะ
ก็คือ สะเพียงปูนอยู่
ก็มีผลไม้นะคะ ของไหว้เรียบร้อยนะคะ วันนี้ก็เยอะมากเลยนะคะเนาะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ลงคลิปก่อน เอาเรามาส่งเจ้าบอก
อืม
หืม บอก
ก็เยอะมากแต่เหิงก็อุ้ยด้วยเนาะมันเนาะ
อืมจะมามารถเขา
อืม ขอบคุณเช่นกันค่ะ ขอบคุณนะคะ
อะไรนะ
คลิปนี้นะคะ เห็นไหมคะ ผลไม้เยอะค่ะ
ไปข้างเจ้าก็ระวังไว้แหละ
<chuckles>
โอ้ของแม่มีไอขอ้ง
ผลไม้ผลไม นะคะ
จอนนี่บังไว้อยู่ เขาตันเขาตัน
นี่นะคะ กินของไหว้ก่อนเด้อค่ะ
หึ
จะได้มี
เข้าไปใกล้รถจอนนี่แล้วเว้ย
<chuckles>
นี่เสร็จแน่จอนนี่รถแก
กินผลไม้กินผลไม้ ค่ะ กินเงาะนะคะกินเงาะก่อนนะคะขอบคุณเช่น
เฮ้ยเล็งเป้าแล้วเว้ย
ให้ให้เจ้าเหยียบคันเร่งนะตกลงสาวว่าไงไอ้กับตันได้คลิปเด็ดไหม
กันค่ะ มาเด้อมาเด้อเอฟซีนะคะมากินข้าวด้วยกันนะคะเนาะ <chuckles> ขอบคุณเช่นกันค่ะ กินผลไม้นะคะ คลิปนี้มาเด้อนี่
เราลงเล่งเคืองนะลงหนองเลยแล้ว
ไปกินผลไม้
โจโจมาผ่าอันเฮากินเนื้อมะพร้าวมา
ก็เลยมาดูบรรยากาศก่อนเนาะ ตอนเช้าๆนะคะ เมื่อคืนแม่ถิ่นก็ไลฟ์สดอยู่ที่นี่นะคะ บ้านน็อกดาวน์นี่นะคะ พามาดูแล้วนะคะ นี่ค่ะ บ้านน็อกดาวน์นะคะ แม่ถิ่นก็ดูหลายครั้งแล้วเนาะ อืมค่ะ สวยเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณค่ะ มาเด้อค่ะ สวัสดีค่ะแม่ถิน เอฟ ซี ทุกท่านขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมาถึงนี่แล้ว เดี๋ยวแม่ถินจะลงไลฟ์แล้วค่ะแอดนวล เพราะว่าเหลืออีกไม่ประมาณ มาถึงแล้วนะคะ ชุมชนยูทูบเบอร์นะคะ เราก็จะอยู่ที่นี่กันนะคะ เนาะ ไม่พูดดังนะคะ เพราะว่าตอนนี้เวลาก็เยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ถินจะลงไลฟ์แล้วนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ มาซ้ายหน่อยค่ะวันนี้รอนะคะ รอพลขับเนาะ <chuckles> รอพลขับก่อนเลยมาซ้ายหน่อยนะคะ คลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เอฟ ซี ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ตอนเช้านะคะเนาะ บรรยากาศดีนะคะ เห็นไหมคะ ตอนเช้าๆนะคะ ยังไม่แดดไม่ร้อนเนาะ พาเดินดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าดำนาตอนนี้นะคะเนาะ <laughs> แดดทำไมร้อนแต่เช้าแท้ค่ะ กล้านะคะ ต้นกล้าพอดีดำนะคะนี่ค่ะ ออกมาแดดเปี้ยงเปี้ยงเลยนะคะ ต้องเข้าหลบในร่มนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสิบห้าท่านนะคะ สวัสดีครับ คุณแออนันต์นะคะ แวะทักทายแป๊บจ้ากำลังจะเดินทางไปทำงานจ้า ขอบคุณค่ะแอดนวลจันทร์ไม่เป็นไรนะคะแม่ถิ่นพามาดูนะคะ ชุมชนยูทูบเบอร์แล้วนะคะนี่ค่ะ จัดเป็นล็อกๆนี่ขึ้นไปฝั่งโน้นเลยนะคะ จะได้ค่ะ จ้า ลงแล้วค่ะ
จักเรือน้อยเรือลายเด้อ
บ่เป็นหยัง
มันมีอันซาบ
อัน เดี๋ยวโอ้พี่จันหอมไปแล้วเนาะ ค่ะคลิปนี้เห็นไหมคะบรรยากาศเนาะ นี่นะคะพ่อปู่แม่ย่านะคะพี่ไทยบ้านนอกก็ไปแล้วนะคะขอโทษขออภัยด้วยเด้อค่ะ เดี๋ยวจะไปทำหน้าที่ก่อนนะคะนะ มาดูท้องไร่ท้องนาแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ เดินดูชมแล้วนะคะ บ้านนกดาวสวยงามเนาะ ตอนเช้าๆนะคะ บรรยากาศนะคะ มาไม่ทันนะคะเขาไหว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ผู้บ่าวมาตลอด จะพาผู้บ่าวมาวันท่าน
ไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ
กัปตันนี่พอดีเลยกัปตันก็เอาไอ้น้องหมาไปให้กัปตันไปให้นับดาว
ขอบคุณเช่นกันนะคะนี่นะคะ ชุมชนยูทูบเบอร์ของเรา
ไม่เอาเลย
เมื่อวานก็มาล่อนทรายตรงนี้แหละค่ะไปทำที่ลานองค์ปู่ปาริจิตเนาะ วันนี้มีอะไรทำบ้างเนาะ
ลูกเป็นสิบอ่ะ อย่างน้อย
มาค่ะมาค่ะมากินผลไม้อาหารว่าง
ขึ้นแล้วบอก
ส้มหนึ่งลูกเนาะ
อันนี้เดี๋ยวมันก็ลงแล้วนี่
นี่ดีกว่านะ
ดูดำจนผอมเลย
ไม่กินข้าว
ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณนะคะ มาถึงชุมชนยูทูบเบอร์เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้
ต้องไม่เจ้าจะสั่งได้ไงครับ สร้างแล้วแต่ยังรอพินอยู่ รอพินอยู่ หาได้ร้อยกว่าเหรียญ
ขอบคุณนะคะ เดินดูรอบๆนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ บรรยากาศนะคะ เป็นที่ สวยงามมากเลยนะคะ ไม่ มาไม่ทันไหว้นะคะ เขาไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเนาะ เดี๋ยวก็คงจะมีนะคะ มาไหว้อีกนะคะวันนี้ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนนะคะ ทุกท่านนะคะ นี่ค่ะ ชุมชนยูทูบเบอร์ของเราก็มีพ่อออฟนะคะ มี ลุงมานาสตอรี่นะคะ อยู่ด้วยกันนะคะ ตอนนี้ขอบคุณมากๆค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดติดตามอย่าลืมเด้อค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ที พี สกินนะคะ ช่วยคุณลุงคุณป้าอีกทางหนึ่งเนาะ นี่ ได้ขายผลิตภัณฑ์ก็ดีแล้วนะคะ ช่วยคุณลุงคุณป้านะคะ ได้ขายได้เยอะคุณลุงคุณป้าก็คงจะมีรายได้นะคะ ยูทูบเบอร์ก็จะมีรายได้นะคะ ผ่านช่องใดช่องหนึ่งก็ได้นะคะ ผ่านได้ทุกช่องทางนะคะ ยูทูบเบอร์สายคุณลุงคุณป้า ขอบคุณมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นครีม ล้างหน้าเจลเซรั่ม ซีบัคทอนพาร์ทเบต้ากูแคนผ่านช่องแม่บุญถิ่นกกอกได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ